โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ผม Chokokill นะฮะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Deadlight Director's Cut part ที่ 7 กันแล้วครับผมเนี่ย ตอนนี้เราไม่มีอาวุธอะไรเลยครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรเนี่ยอาร์เคเดีย ฉันถูกติดกับแล้วก็พามายังสถานที่ฐานลึกลับแปลกๆครับผม มันจะต้องเป็นฐานบัญชาการของพวกมันแน่ไอ้พวกนิวรอเนี่ยครับผม ถ้าสเตลล่าแชนนอนแล้วก็ลิเดียอยู่ยังมีชีวิตอยู่พวกเขาต้องอยู่ที่นี่แน่ฉันมั่นใจ สรุปเรื่องมันก็เป็นแบบนี้สินะแลนเดล นี่คือที่ที่นายจะต้องตัดสินใจ แทนพวกเขาก็คือการต่อสู้เพื่อพวกเขานั่นเอง
A fragile-looking door.
ประตูบางๆเห
I can easily break through it.
รอ พังง่ายเลยมัด <laughs> เอ้าไอ้เหี้ยมึงล็อกประตูแบบนี้มึงพังได้เหรอ What เอ้ยเอา โอเค โอเค first date of the game คือ <laughs> ถ้าผมพังอ่ะ
Stay near the door, you bastard!
อ๋อนี่ไง bastard bastard นี่ไงต้องผิวปากเรียกก่อนปืนปืนปืนไหนอะปืน มึงอย่าบอกนะมึงไม่ drop ปืน <laughs> เมื่อกี้มึงยิงกูมึงมีปืนทำไมตอนนี้มึงหยิบไม่ได้ ไอชิบหาย
My backpack.
อ้าวกระเป๋านี่
All my stuff's inside.
หวังว่ายังมีของอยู่ มี ไม่มี <laughs> ไม่มีเหี้ยอะไรเลย มีแต่ขวานดับเพลิงของลุง
That's Stella. How old do you think they are?
เซ ล่าเนี่ย คิดว่าพวกมันอยู่ไหน
Not even 18.
น่าจะอายุไม่ถึง 18เลยมั้ง
I think it's a woman.
น่าจะเป็นผู้หญิงละมั้ง
You're dirty.
แกเนี่ยมันลามกชะมัด
This is procedure.
โอ้โห
Shower is always.
โอ้โหไอ้พวกนี้ แม่งจะพาผู้หญิงไปลวนลามอะไรเนี่ย ลุงรีบไปหน่อยแต่ที่ผมรีบเนี่ย มันมีของ <laughs> นี่ สร้างอะไรวะเขาเรียกอะไรวะ อาร์ค มันเหมือนแบบ เขาบอกให้สร้างฐานเอาไว้ก่อนจะสายเกินไปอะไรทำนองนี้ผม ไป ยิงหมุนตัว แม่งจับคนไปอ่ะเนี่ยโคตรชั่วเลยไอ้พวกนี้ แต่นี่จะร่วมมือกันเอาตัวรอด เราขึ้นไม่ได้ใช่ไหมขึ้นไม่ได้ บันไดอยู่ทางแค่นี้ขึ้นไม่ได้แสดงว่าเขาไม่ให้เราไปอะไรเนี่ย เป็น ชิ้นส่วนเสื้อของสเตลล่าผม เฮ้ย โอ้โหพามาอาบน้ำนี่เอง
Take off your clothes.
ถอดเสื้อซะแม่สาวน้อย
We have to decontaminate you.
เราจะได้ดูแล <laughs> ฉันไม่ เป็นไรฉันสบายดี
I'm sure of that. More importantly, you're a pretty girl.
แน่เหรอ ที่ สำคัญนะเธอเองก็สวยด้วยเหมือนกันนะ
But we have to be sure that you aren't going to bite us.
เนี่ย จะได้ไม่ มั่นใจว่าเธอจะไม่กัดเรา
The shower will help us to be sure.
อาบน้ำแล้วเธอจะ รู้สึกดี
Take off your clothes.
ถอดเสื้อซะ
We'll do it the hard way if that's how you want it.
ไม่นะเดี๋ยว เอ้ยโอ้โห โอ้ ต้องติดเลทไหมเนี่ย โอ้โหแม่งจับผู้หญิงมาดูนี่เองมึงไอ้พวกชั่ว ตายซะตายซะ
Here,
เอา
get dressed.
What?
แต่งตัวซะ
How did you find me?
เจอฉันได้ไงอะ
People who make noise stir up a lot of attention.
ไอ้พวกนี้มันสร้างปัญหาไปหมด
Hurry up, we need to get out of here.
เร็วเข้าเราต้องรีบออกจากที่นี่
Wayne, what happened to us?
เวน เกิดอะไรขึ้นกับพวกเราเนี่ย
Where's Sam
แซมกับเบนอยู่ไหน
and Ben?
They're all dead, Stella.
ตายทั้งคู่แล้วสเตล ล่า
But they said this was somewhere safe,
แต่ว่าที่ นี่มันปลอดภัยไม่ใช่เหรอ
that they'd put us in quarantine, that Seattle...
มันเป็นศูนย์กักกัน
You've just seen it with your own eyes.
ซีแอต เทิล เธอก็เห็นแล้วเนี่ย
Seattle is dead.
ซีแอตเทิลมันตาย ไปแล้ว
That blood in your saliva is the only real thing we have left, Stella.
โอ้ ตอนนี้ เราเหลือแค่พวก
Now, have you seen my wife and daughter?
เราแล้วสเตลล่า เห็นลูกสาวกับภรรยาฉัน
Shannon? Lydia?
ไหมชานอนลีเดีย
No, Randall, but they have people trapped all over.
ไม่ แต่ ผู้คน ถูก
They could be here somewhere.
ติดกับไว้ที่ นี่อาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่ง
Come on, let's go. We've got to find them and leave this place.
มาเถอะ เราต้องตามหาเขาแล้วออกไปจากที่แห่งนี้กัน โอ้โห
Quick, Stella. We need to get out of here.
เร็วเข้า สเตลล่า เราต้องออกไปจากที่นี่
We'd better turn off the power if we want to move on.
เราต้องปิด ไฟฟ้าก่อนนะถ้าหากเราอยากจะออกไปจากที่นี่ อย่าบอกต้อง stealth
Let's go.
อ้าวแล้ว
What was your favorite baseball team? The Black Sox?
ทีมเบสบอลคน โปรดของนายชื่ออะไร
Shut up, dumbass! All the sellouts from that team are dead, just like the others.
หุบปากนะไอ้ โง่ <laughs> ไอ้พวกนี้มันคุยกันสบายใช่ไหม ผมต้อง stealth ไหมเนี่ย
I need help!
ไม่ต้องใช่ไหม
Don't worry, I'm here.
โอ้ช่วยสเตลล่า โอ้โหมีการ co-op team ด้วย เอาไปดิอีกหนูไปไหน
Now, let's go!
ม้วนตัวไหมฟ้อนลำ
Help me, Randall!
เอ้า <laughs> กดกระโดดไม่ขึ้นทำไมมันไม่กดกระโดดแล้วก็กด spacebar แล้ว ลงพื้นก่อน
Now, let's go!
วิ่ง โอเคต้องช่วยสเตลล่าด้วย
Let's
ช่วยสเตลล่าโอเค
Randall!
แล้วสเตลล่าก็จะช่วยเราเปิดประตูให้ผม ลุงตัวอ้วนเนี่ยไปไม่ได้เนี่ยติดหัวเนี่ย โอ้โหผีโดนช็อตว่ะ
Blocked again, Wayne. I'm sure this door opens from the other side.
มันโดนบล็อกอีกแล้วอ่ะ ต้องเปิดประตูนี้จากอีกฝั่งแน่เลย เอ้ยแต่มันอยู่ทางนั้นน่ะ ต้องเรียกก่อนหรือเปล่า เรียกอ๋อเรียกไม่ได้เหรออ๋อถ้าผมขึ้นไปก็โดนนะสิ เออ หรือเปล่ามันโดนเปล่าวะ ไอเนี่ยมันมีทหารอยู่ทางซ้ายเนี่ย ต้องเปิดจากฝั่งเหรอโดดถึงแล้วอ้าว อ๋อมันมีไฟฟ้านี่ว่ะ ไอผมก็ลืมดู คือมันถึงเหรออ้าวทำไมตอนผมกระโดดมันไม่ถึงวะ มันถึงจริงเหรอ เอาวะต้องลองวะ ฮึบโดดไกลๆหน่อย
A soldier is coming!
เร็วๆเข้าทหารกำลังมา
Hurry, Stella!
เร็วๆ
We must reach the generator before we get discovered.
โอเค
We'd better turn off the power if we want to move on.
โอเคเราต้อง
Somebody has used this door recently.
มีคนใช้ประตูนี่หว่า
Send reinforcements to check the generator area.
ส่งกองกำลังมาดู แถวเครื่องปั่นไฟหน่อย โอเคแม่งสงสัยรู้ดีเหลือเกินนะพวกมึงเนี่ย ไฟฟ้าเต็มไปหมดเลย กระโดดไป ปิด อะไรเนี่ยหม้อแปลงไฟฟ้า โอเค
Let's go.
ไปกันเถอะ ไปกันไปกันเร็ว ฮึบ โอ้โหทหารนี่ก็ อะไรเนี่ย เอกสารของ อเมริ Arcadian Protocol เป็นแผนอะไรสักอย่างเนี่ยครับผม ไม่รู้เหมือนกัน <coughs> ลงล่างครับผม ต้องไปเปิดประตูแน่เลย
Power generator.
เครื่อง ปั่นไฟ
If I turn this off, all hell will break loose.
ถ้าเปิดแล้วก็ ถ้าปิด <laughs> เปิดอะไรล่ะ ถ้า ปิดสิ
It'd be my pleasure.
แล้วจะลงขึ้นไปมาทำไมเนี่ยลุงนะ นี่แหละปิดไฟ ดับให้หมด ดับสิ ดับ ดับเรียบร้อยครับผม เอาละนรกแตกแน่นอนมึง ไฟดับหมดแล้ว อะไรกันนะ อ้าว ไฟฟ้าหมดแล้ว ผีก็ออกมากันเต็มสิครับ โอ้โห เป็นไงล่ะ โห ระเบิดเลย <laughs> เย็ดเคลุง แค่ปิดไฟนี่ความ
The soldiers are after us, Stella.
ชิบหายไปเลย พวกทหาร กำลังตามเรามา
We have to get out of here.
เราต้องรีบออกจากที่นี่แล้วเข้า อุ๊ย โอ้โห แม่งยิง แล้ว
They're here!
มันมาแล้วเฮ้ย
Run!
โอ้โห เลสเอล่า
Randall! A soldier's coming!
ต้องช่วย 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 ยิงก่อน ยิงก่อน โอเค
I need help!
ไอ้นี่เฮลรู้แล้ว เจ๊ เอ้า ทำไมไม่ขึ้นวะโอ้โห
Don't worry, I'm here.
ไอตอนก็กด E รัวๆแล้ว ยิงก่อน ยิงก่อน โอเค ไป เซล่า ผมไปไม่ได้ โอเค โอ้โห แม่งติด
Hands up, intruder! You're dead!
แฮนที่อะไรฮะ มึงตายแล้วไอ้พวกเวรมึงฆ่ากูหลายรอบแล้ว เอาผี ผี ผีแล้วไงล่ะ ผีแล้วไงล่ะ กูเอาฟันไม่โดน ฟันไม่โดน ฟันไม่โดน หายใจพร้อมนะอีหนู เราจะต้องไป
Blocked again, Wayne. I'm sure this door opens from the other side.
โอ้โห ประตูมันออกจาก ยิงไม่โดนอีก มันต้องขึ้นบน ฮึบ โอเค เอาชิบหายลวงอีก ไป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  แล้วเขาโอเคลุง โอเค เปิดแล้ว โอ้อีหนูวิ่ง อีหนูวิ่ง อีหนูวิ่ง อ้าวไอ้นี้ก็ยิงกันจัง อ้าว แล้วมึงจะมีหลอดเลือดไว้ทำไมทำไม ในเมื่อปืนวัน hit kill
Randall, I'll find a way to open this door. Don't let them get inside.
โอเคโอ้โหเราต้องคุ้มกันเลยเนี่ย ยิงหัว ยิงหัวไป ไม้หมดไม้หมด โหมีกระสุน
Okay, Wayne, come on. Here it is. But the door won't hold much longer.
โอเค โอ้ยประตูมันอยู่ไม่นานเร็วเข้าเร็วเข้าอีหนู ไปไกลๆเลย เอ้ย ไปสิโอ้โหลุงมึงก็ตัว สูงเกินไปไอชิบหาย แค่นี้ก็ไม่ผ่าน เอ้า
That's Stella.
เอ้าสเตลล่าโดนจับ เฮ้ย เอ้ยผีเหรอผีเหรออย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
Hurry, Stella. Through this hole.
ปิดประตูก่อนปิดประตูปิดประตู
I'll catch you.
มานี่มานี่ เฮ้ยมึงก็ตบกูฮะตบฟรีเหรอตบฟรีเหรอตบฟรีมีที่ไหนตบฟรีมีที่ไหน มานี่มานี่ อ้าวยังไม่ตายอีก โอเคโอ้โหแม่ง ไอ้เหี้ยจะหัวร้อนกับไอ้ผีพวกนี้เนี่ยแม่ง มันสปอนเรื่อยๆ โอ้วิ่ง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  ไปไกลๆ ไปไกลอีหนูไป โอเค เตรียมกระสุนให้พร้อม Enemy located ยิงก่อนยิงก่อน โอเควิ่ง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  ปิดประตู
We're gonna die, Randall.
โอ้ยเรากำลังตายแน่เลยแรนเดลเราต้องตายแน่
I don't want to be a monster.
โอ้ยเดี๋ยวไม่ <laughs> รู้แล้วนะอีหนู พี่ก็ช่วยหนูอยู่เนี่ย
Die, Randall. We're going to die. I don't want to be a monster.
รู้แล้ว รู้แล้วยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนโอเค เปิด
There are too many shadows, Randall.
มี shadow เต็มไปหมดเลย shadow เต็มไปหมด
Make it.
รู้แล้วอีหนูเลือก พูดมากได้แล้วแล้วช่วยลุงก่อน โอเค เลือดหนึ่งหลอดทั้งเกม ลันลันเร็ว
It's locked.
มันล็อกเว้ย
Die, Randall.
เราต้องตายแน่เลยแรนเดล
Family is still in there somewhere.
ครอบครัวฉันต้องอยู่แถวไหนสักแห่ง
Want to be a monster.
โอ้ยฉันไม่อยากเป็น monster นะ
A monster, Randall.
Stella, no. What are you doing?
อ้าว
No.
ฆ่าตัวตายแล้วฆ่าฉันทีฆ่าฉันที คุณต้องทำ ไม่ เดี๋ยวนะ มึงคงไม่ได้บอกว่ามึงเป็นคนฆ่าเมียกับลูกใช่ไหม มึงพูดทำนองนี้ มึงไม่ได้ฆ่าเมียกับลูกใช่ไหม ทำไมเราเป็นไอเนี่ย ปิดประตูก่อนอ้าวเดี๋ยว ปิดประตูสิลุง เนี่ย เราเป็นเหมือน ผู้เขาเรียกว่าอะไรวะ ผู้ใหญ่บ้านอะ เราไม่ได้เป็นคนฆ่าใช่ไหม ผมบอกตอนนี้ เราไม่ได้เป็นคนฆ่าเมียกับลูกใช่ไหม เราเข้าไปแล้วผม
Happening, sweetheart?
เกิดอะไรขึ้นลูกรัก
Happening, Daddy?
เกิดอะไรขึ้นครับ อ้าว ยังไงครับเนี่ยบอกกูด้วยมึงห้ามบอกสับสน จะบอกอะไรก็บอกมา
Oh, I don't want to be a monster.
ฉันไม่อยากจะเป็น สัตว์ประหลาดเลย
I don't want us
ฉันไม่อยากให้พวกเรา
to become that.
กลายเป็นพวกมัน แล้วก็ร้องไห้
Only two shells.
มีแค่2 นัด
Kill me.
ฆ่าฉันเถอะ
Kill us.
ฆ่าพวกเราเถอะ โอ้โห
Love you.
เรารักคุณนะ คือเมียกับลูกขอให้ฆ่าเขา
Kill me!
โอ้โห
No, don't you get it?
ไม่ เข้าใจ หรือไง
You have a choice.
พวกเรามีทางเลือกเสมอ
We all do. Choices that define us.
ทางเลือกนี่แหละที่จะเป็นตัวตัดสิน
Choices that tell us who we are.
เรา ทางเลือกที่จะบอกให้พวกเรา เป็นอะไร
You can't give up. You can't make that choice.
เราจะ ยอมแพ้ไม่ได้
It goes nowhere.
เราตัดสินใจได้
Choose to be strong for Carla.
เลือกที่จะเป็นเข้มแข็งเหมือนกับคาร่า ซะ
Choose to be strong for Sam.
เข้ม แข็งเพื่อแซมเพื่อเบน
For Ben. Choose to fight, Stella, no matter what.
เลือกเพื่อ ต่อสู้เพื่อสเต ลล่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
Choose to live.
เลือกให้มีชีวิตรอดเอาต่อไป โอ้ยโคตรเท่ ลุง
I should have died with you that day, my daughter.
ข้าควรจะตายไปกับคุณนะวันนั้น
But I didn't.
แต่ข้าไม่ได้ตาย ไปด้วย
I couldn't bear it.
ข้ารับไม่ได้ เหมือนกัน
I put it out of my mind, like it never happened.
ฉันดึงออกไปจากจิตใจแล้วแต่มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นเลย
Buried the memory so deep,
ความทรงจำที่ถูก ฝังเอาไว้ในความ
even I couldn't find it.
รู้สึกห้วง ลึกๆฉันตัดสินใจมาหลายอย่างแล้วเชนนอน
I made a different choice this time, Shannon. A choice I can live with.
เส้นทางที่ฉันเลือกตัดสินใจ
I'm ready.
ฉันพร้อมแล้ว โอ้โหแม่งโคตรเท่สัตว์ เราได้ปลดล็อกโหมด Nightmare แล้วครับผมเย้ เล่นจบแล้วผมสำหรับ แล้วทำไมเป็นตัว A วะ โอ้โหเราจบกันไปเรียบร้อยครับผมสำหรับ Deadlight Director's Cut ครับผม โอ้โหแม่ง คือผมว่าเป็นเกมที่ดีเลยนะเนื้อเรื่องก็ อาจจะบอกสับสนไปนิดนึงอะแต่ก็นิดนึงครับผมแค่นิดเดียว คือถ้าหากเราเข้าใจภาษาอังกฤษแล้วก็เรื่องราวในเกมก็อาจจะทำให้เราเข้าใจได้ครับผมว่า มันเป็นยังไง แต่นี่คือถ้าจะให้ผมสรุปก็คือตั้งแต่แรกเลยนะ ก็คือเราเนี่ยแหละ น่าจะเป็นตอนช่วงที่เกิดโรคระบาดเนี่ยครับผมแล้วมีพวกผีพวกซอมบี้อะไรมาเนี่ย เราเนี่ยมันเหมือนกับ อารมณ์เหมือนกับผู้ใหญ่บ้านนะครับผมมีหมวกมีอะไรเนี่ย <laughs> มีลูกซองด้วยครับผม แล้วพอเรากลับไปที่บ้านเนี่ยเราก็ไปเจอเมียกับลูกที่ เหมือนติดอยู่ในห้องครับผม ซึ่งเหมือนว่าเราน่าจะประมาณว่าแบบสู้พวกชาโดว์ไม่ได้ครับผม เมียกับลูกก็เมียเหมือนแบบ ไม่อยากกลายเป็นซอมบี้อ่ะไว้ง่ายครับผมเขาไม่อยากกลายเป็นซอมบี้ เขาก็เลยขอให้เราเนี่ยช่วยฆ่าพวกเขาให้ทีเพราะว่าพวกเขาไม่อยากกลายเป็นพวกชาโดว์ครับผม แต่กลายเป็นว่ากระสุนมีเพียงแค่2นัดครับผม ซึ่งกระสุน2นัดเนี่ย ในเวหรือว่าตัวเอกของเราเนี่ย ยิงไปที่เมียกับลูกนะครับผม ซึ่งผมรู้แล้วแหละว่าลูกสาวกับเมียเนี่ยต้องตายแต่ไม่คิดว่า2คนนี้จะตายเพราะเราครับผมไอ้เหี้ยแม่งพีคตรงเนี้ย <laughs> แล้วปรากฏว่า นายเวนพระเอกของเราเนี่ยก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความทรงจำที่ถูกฝังเอาไว้อยู่แบบนี้ครับผมบางครั้งที่เราเห็น flashback เนี่ยก็คือ เป็นเหมือนน่าจะอารมณ์เหมือนกับ ใน This War of Mine เลยครับผม ไออารมณ์ที่แบบว่าเรารู้สึกเสียใจกับใครมากๆเนี่ยแล้วเราแบบ ตัดสินใจออกเขาเอาเขาออกไปจากหัวไม่ได้ครับผมมันก็เลยกลายเป็นภาพหลอนขึ้นมาครับผม มัน ร่างกายมันเหมือนแบบมันไม่อยากรับรู้ ความทรงจำแบบนี้ครับผมมันก็เลยอาจจะมี moment แบบลูกสาวปรากฏตัวบ้างเมียปรากฏตัวบ้างเสียงร้องเสียงเพลงอะไรประมาณนี้ครับผม ก็ ผมว่าใช้ได้เลยนะโอเคในเรื่องใช้ได้เลย แล้วก็ โอ้โหแม่งน้ำตาไหลเปล่าหรอกขี้มูก <laughs> ใช้ได้แล้วผมโอ้โหคุ้มค่าตังค์ที่ซื้อมากครับผมอันนี้ผมซื้อมาในช่วงเซลล์นะผม รู้สึกว่าจะซื้อ ดองเอาไว้แล้วผมแล้วก็เพิ่งจะได้มาทำเกมเนี่ยแหละครับผมแต่ว่า นะคุ้มค่าตังค์มากผมแนะนำเลย ถ้าใครชอบเกมนี้ในเรื่อง มุมมองด้านข้างแบบนี้ครับผมก็ แนะนำให้ซื้อลองมาเล่นกันได้ผมโอ้โหในเรื่องผมนี่ ชอบมากเลยผมชอบมากเลย อยากจะเล่นเกมแนวนี้มากครับผมนะ โอ้โหแม่ง สุดยอดจริงผม โอเคเราข้าม cutscene ไปครับผมเครดิต เรียบร้อยครับผม ไอโหมด Nightmare นี่คืออะไรวะ ในโหมดนี้ความสำเร็จจะไม่แชร์ครับผมโอ้โหน่าจะเป็นโหมด เขาบอกว่าเป็นโหมด Endless นะผมไม่รู้เหมือนกันนะ Endless หรือเปล่า แต่ผมคงไม่เล่นแล้วผมถ้าใครอยากเล่นก็ลองไปซื้อเกมแล้วก็เล่นในเรื่องจบก็มาลองกันได้ครับผมนะสำหรับโหมดนี้ Nightmare Mode นะผม ก็จบกันไปสำหรับเกม Deadlight Director's Cut นะครับผมแย่ไม่คิดว่าจะจบไว <laughs> ก็จบไวเหมือนกันนะ part 7นะเนี่ย แล้วก็ส่วนเกมอื่นก็ผมก็จะเล่นในเรื่องต่อไปเรื่อยๆครับผมแต่ก็ต้องคอยดูกันว่าจะเป็นเกมอะไรนะผมตอนนี้ก็จากเราไปจะไปที่นี้ก่อนผมเราไว้เจอกันกับเกมอื่นเกมถัดไปครับผม บ๊ายบายครับ